สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับจุ๋มคนมักหวยในวันที่ 25 เมษายน ปี 62 เนาะค่ะ ก็หมู่บ้านเป็นจั่งใด ทั้งลาวทั้งน้อย ได้กันบ่พี่น้อง มาอยู่เด้อหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านน้อยกับเขา ลาวกับเขาเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะหมู่บ้านนี่ มาเบิ่งผลฮานอยกันเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านมันมาตัวใด ผลฮานอยออก 229 กับ 31 มาเบิ่งสูตรนี้กัน เน้นวิ่ง 5 กับ 7 มีบ่พี่น้อง บ่มีเนาะค่ะ 7 ระวัง 1 เห็นบ่ สองโตมีบ่ 29 สองโตมี 2 9 บ่มีเนาะค่ะ มีแต่ 6 เนี่ย 6 ระวัง 9 เห็นบ่ มี 2 เนี่ย 8 ระวัง 3 เห็นบ่ ก็มีเนาะค่ะเนาะ สองโตมาเข้าตัวกันค่ะ 1331 นะคะ สูตรรองเฮา สูตรรองเฮามา 3 กับ 9 มาเบิ่งสูตรสองตัวกัน 31 มีบ่พี่น้อง มี 9 กับ 1 91 สองโตบ่มีเนาะค่ะเนาะ ไปบ่ถึงดวงดาว ก็หวยลาวหมู่บ้านก็ออก อิหยังนะ 670 บ่ นี่ 07 อยู่นี่ <laughs> ได้เอาไปใส่กันบ่พี่น้อง ใส่กับหวยลาว แต่ก็เข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี่หวยลาว 46 บ่เป็นหยัง เอาใหม่ มันสิบ่กล้าหลุดไปตลอดดอกเนาะ มาเบิ่งแนวทางของวันที่ 25 กัน วิ่งบนล่าง 25 เดือน 4 ปี 62 ตัววิน มี 2 5 4 6 7 8 เอา มันก็บ่หลายโตดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตัดเอา เน้นวิ่ง เน้นวิ่ง 4 อุ้ย ตกใจหมด <laughs> เน้นวิ่ง 4 นะคะ รอง 5 กับ 6 สองตัว 24 54 44 64 74 84 อ่ะ โอ้ย รถ 6 เอ้ย 84 เด้อนี่พี่น้อง ก็กัน 25 55 45 ไปแล้ว 65 75 85 26 นี่ เอ้า มึงไปมึงมามันคือได้อันเดียวกันกับอันสูตรเมื่อวานเนาะพี่น้อง 2 4 6 7 8 5 คือได้สูตรเก่าว่ะ แม่นเลขสิมาตัวเก่าซะบ่พี่น้อง 28 สูตรรอง สูตรรองมื้อนี้ได้ 1 3 5 6 7 ชนตัวใด ชน 5 ชน 5 6 7 อันนี้ 8 อันนี้มี 3 3 ตัวก็ถิ่มไว้ในเด้อพี่น้อง 3 ตัว 4 5 6 3 ตัว มีส่ำนี้ล่ะ 4 5 6 ก็ 4 2 6 4 5 6 กับ 4 2 6 5 7 9 นี่แหละ 3 ตัว บ่หลายดอกพี่น้อง ก็อย่าลืมสูตรเฮาคือเก่าเด้อ ระวัง ระวัง 6 กับ 9 8 กับ 3 7 กับ 1 เบิ่งเอาเด้อ แล้วก็ 2 ตัว สองตัวเฮา สูตรสองตัวเฮา มี 4 5 6 แล้วก็ 1 2 3 สองตัวได้ 41 42 43 51 52 53 61 62 63กัน 45 46 56 12 13 23 สูตรนี้เด่น ตัวเด่นเฮา ลงก็ได้ เด่น 4 แล้วก็ 3 1 4 1 3เด่น 4ก็มี 41 42 43 แล้วก็เด่น 3ก็ 43 53 63 เด่น 1ก็มี 61 62 เอ้ย ไม่ใช่ 41 51 61 เนาะค่ะ ตัวเด่นเฮามื้อนี้มี 43 41 สองตัว แล้วก็อันเดียวกันอยู่แล้วเนาะ 13 มันไปเมื่อวานนี้ก็กันไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเทียมันมาเนาะ คันสิกันก็กัน 23 นี่ นี่ 62 มันออก 29 เมื่อวานนะ เทียมันมา 26 62 เนาะค่ะ ประมาณนี้ นี่ เอามาเบิ่งตัวชนกัน เอา ตัวนี้ลืมเน้นให้ <laughs> เอาเบิ่งตัวเน้นกันซั่น ตัวเน้น <coughs> อันนี้75เด้อพี่น้อง75นี่46เน้น46 64กลับนำเด้อพี่น้อง มันเด่น4เฮากันเนี่ย24 54 44 64 74 84เนาะค่ะ ตัวชนมีบ่มี46นี่ชน46เนาะ สิให้วงให้บ่พี่น้องนี่ชน นี่ก็ชน26ก็ชน นี่26แล้วก็54 45มีบ่54 45ก็มีนี่56ก็มี56 65นี่ ขีดให้บ่แม่นหยังนี่พี่น้องมันชนตัวชน ตัวเน้นนี่เน้นนี่เน้น43 41อันนี้ก็เน้น นะคะ45 46นี่ล่ะ จิกันกับกัน26นี่เพราะว่าหมู่ว่ามันมา29เนาะเพื่อมันหัวทิ่มเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกัน มันก็ ชนหลายอยู่มื้อนี้63ก็งาม หรือว่าสิซื้อตามหวยลาวก็ได้เนาะค่ะหมู่บ้านหวยลาวออก70 670กับ46เนาะค่ะก็มีนี่64ก็ประมาณนี้นะคะ67 67เฮามีบ่67เฮาคือบ่มีมื้อนี้ ก็กันไว้นำแหน่เด้อพี่น้อง67เพื่อมันมา เมื่อวานนี้มันออกหวยลาวเนาะ670เพื่อมันมา67นะคะเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อ ก็ถ้าบ่มักที่จับให้ก็จับเอาโลดเด้อพี่น้องเพราะว่า สูตรมันมาถูกแล้วแต่ว่าเราจับคู่มันบ่ถูกแค่นั้นเอง เนาะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ3ตัว เพื่อมันฟุกมาเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าอยากให้เฮ็ดอีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้ออยากให้วงกลมตัวชนหรือว่าอยากให้จั่งใดก็ บอกกันได้เด้อค่ะเด้อจะได้แบบ ตัดออกหรือว่าจั่งใด หรือว่าสิลงให้แต่ตัวเนี่ยตัววินมันแล้วก็ตัว เน้นวิ่งแล้วก็ไปรูดเอาเนาะค่ะ หรือสิเอาจั่งซั้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะว่าลงให้ บ่เข้าอิหยังจั่งซี้ สูตรมันเข้าแต่ว่าเราจับบ่ถูกแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ หรือมาโทษคนให้เด้อ สูตรมันมาแนวนี้ <laughs> กัน28นำเด้อพี่น้อง28มา29เมื่อวานเพื่อมันมา28เนาะค่ะเนาะ ส่วนตัว เนาะค่ะ ตัวกัน มันขีดหลายโพดเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสิเขียนแยกให้ก็ได้ กัน28 26แล้วก็23 67แต่ว่าเรามีเน้น64เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เน้น41 43 41กับ43อันนี้โตกันค่ะ8มีบ่8เราก็มีเด้เห็นบ่23นี่26 29มันไปเมื่อวาน26 67 97เรามีบ่ มื้อนี้คือบ่มีเก้า มา6แท้มื้อนี้เก้าบ่มาจักโตเลยมื้อนี้ มา6แท้ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะตัวกันเราก็สิประมาณนี้ มี26 28นะคะ ตัวเน้นก็41 43เนาะค่ะนี่ตัวกัน46 45 23กันนี่แหละมีประมาณนี้แหละกัน14มันไปแล้วมันก็คือสิบ่มาดอกติเนาะ13 12 12มีบ่12ก็มีพี่น้องก็เอา12นำเด้อกัน12นำ ซ้ำนี่แหละตัวกัน อันที่ขีดให้หลายๆนี่ว่ามันหยังดอกมันตัวชน ตัวกันก็ดีนี่ประมาณนี้แหละ เนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อยากให้ปรับปรุงหม้องใดก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ ก็มื้อวานก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ หลุดได้13เนาะ ไปเข้าโตกันเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะ ถือว่าเข้า ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะ ทุกคนที่เข้ามากดติดตามให้ ก็อย่าลืมถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้นำแหน่ จัก 1,000 ไลค์ <laughs> ก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ หมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า